เอามาทำอะไรอ่ะ ใครซื้อ ซื้อไว้ให้ใคร หืม ซื้อมาให้ใคร
ไม่รู้
อ้าว เอามาให้ใครลูก ให้ใคร
ชา
ชา ชาอะไร
ชาตู
พูดดี
ชาตู
ๆ ชาอะไร
ชาหมา
ไม่เอา
ชาชา
แล้วทำไมไม่ให้เขาอ่ะ
ราชา
ทำไมเอากลับบ้านอ่ะ
ชารา
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย ดอกเท่าไหร่
10
10 บาท แล้วแม่ให้เงินไปกี่บาท
20
แล้วซื้อ10 บาทแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือ10 บาท
แล้วอยู่ไหน
เอาไปซื้อขนม
ซื้อขนมอะไร
ขนมเป็นเฟรนช์ฟราย
เป็นฝ่าย
เฟรนช์ฟรายรสเป็นรสบาร์บีก้า
แล้วทำไมไม่ให้เขาอ่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ใครล่ะ ตั้งใจซื้อให้ใคร ฮะ
ไปแล้วซื้อเอง
ซื้อมาเอง
ซื้อมาตกแต่ง
ตกแต่งไหนอ่ะ
ตกแต่งให้ฉัน
<laughs> ตกแต่งให้ชะเอม
ตกแต่งหน้าทิมน่ะทิมเลย
เหรอ
ทิมทิม
เออเหรอ
เจ็ดชะเอมกลับแล้ว
ทำไอ้นี่ให้ชะเอมดูยังที่ลุงหนุ่มสอนน่ะ
ทำไปแล้ว
ทำยังไงอ่ะ เขารู้เรื่องไหม
ชะเอมเมื่อวานไป
เออ
เที่ยวมา ไปโดนปลาฉลามกัดมา เหลือ 3 นิ้ว
เนี่ย นี่ไหนขอดูหน่อยเหลือ 3 นิ้วไหน โดนกัดไป 3 นิ้ว 2 นิ้ว เหลือ
3 นิ้ว
โอ้โหเหรอ เขารู้เรื่องไหม
ก็อะไรอ่ะ ยิ้มดิ
เขายิ้มเหรอ
ยิ้มแบบนี้
เหรอ
ยิ้มแบบเขินๆอ่ะ
ยิ้มแบบเขินๆ โอ้ย ผู้บ่าวใหญ่